ว่า ลืมชื่ออะไรวะ
ชื่ออะไร
ชื่อธนูพะยะค่ะ
ชื่อนายธนูงั้นนายธนูเงยหน้าขึ้นเถิด
ถ้าอย่างนั้น ถวายเคารพพระองค์ท่านพะยะค่ะ
คุณพระช่วย
เมื่อกี้พ่อด่าช้าพ่อด่าช้า ต้องด่าเขาเล่นกันมาแล้วมาตรฐานเล่นที่เขาหามาราคาไม่ใช่บาทสองบาทเล่นให้มันพึ่งพันมันทีเดียวเลย อะไรเล่นช้าโอ้โหอย่างนี้ก็ตายดิเอามาพี่เอาอีกที
เอาอีกทีสิ คุณพระช่วย
เออเล่นแค่เนี้ยให้มัน
คุณพระช่วย คุณพระยาย
มึงกับกูนี่พอกันเลยตกใจระแวง
ไหวแล้วเหรอ
ระแวง
แล้วเจ้ามาหาข้าเนี่ยมีเหตุผลประการใดอีกไม่นานข้าจะไปแต่งงานแล้วนายธนู
คือว่าของฉันได้รับคำสั่งจากองค์กษัตริย์ศรีรัตนาให้นำทองหีบนี้มาคืนต่อพระองค์ท่านอัศนัยพะยะค่ะ
เมื่อคืนข้าได้เหตุผลประการใด
เนื่องด้วยว่าตอนนี้ องค์หญิงราณีทำใจไม่ได้ที่ต้องแต่งงานกับคนง่อยเปี้ยเสียขาตอนนี้นางได้ ปลิดชีพตัวเอง สิ้นพระชนม์แล้วพะยะค่ะ
ราณีตายแล้วเหรอ
ขอแสดงความเสียใจด้วยพระเจ้าค่ะ น่าสงสารจริงๆเป็นเพราะเราไม่สมประกอบแบบนี้นี่เอง ไอ้เติ้ลไอ้เติ้ล
มึงร้องไห้เสียใจเหมือนกูใช่ไหม
กูหนักคออะไรก็ไม่รู้ มีตังค์เลย
โถไม่คุณไม่ทูลหัว เจ้าคงไม่อยากจะแต่งงานกับคนพิการเช่นพี่ จึงมาฆ่าตัวตายจากกันไป แต่หากแม้ดวงวิญญาณของราณีอยู่ณสถานที่นี้จงจำไว้เถิดว่าไอ้ชายพิกลคนพิการคนนี้ยังรักเจ้าจวบจนลมหายใจสุดท้าย นายธนู อันทองหีบนี้ข้าคงยังรับไว้ไม่ได้เจ้าจงเก็บทองหีบนี้เอาไว้และพำนักพักนอนที่นี่หนึ่งคืนและพรุ่งนี้ข้าจะให้เจ้ากลับสู่แผ่นดินศรีรัตนาข้าจะมีความสิ่งหนึ่งไปกราบทูลบิดามารดา
จะไปอยู่แล้วแต่เอ๊ะแปลกใจหน้าคุ้นๆขอดูสักทีเถอะมา โอ๊ยไม่ใช่นี่หว่าสงสัยจำคนผิดแต่เอ๊ะเหมือนจะใช่ดูอีกที ก็ยังไม่ใช่เอ๊ะไปไหนนะ ไม่ใช่เว้ยสงสัยจำผิด ไปแล้ว ฮัลโหล
หลานรักทองหีบนั้นข้าพเจ้าต้องการเป็นอย่างมาก ข้าพเจ้าจะนำไปเป็นของกำนัลให้แก่ผู้หญิงเหล่าชิงดวงใหม่ เป็นธุระในการดูจัดแจงและนำทองมาให้ข้าพเจ้าบัดเดี๋ยวนี้
ลุงจะไม่ทำให้ผิดหวังไอ้หลานรัก
อ้าว
ราชมันรถต้องการหีบทองใบนั้นณตำหนักส่วนพระองค์ขององค์ราณีครับ
โอ้ย ทำตัวลำบากมากเลยนะเนี่ยเกือบโดนจับได้แล้วไม่เล่า เอาละเพียงแค่หนึ่งราตรีเท่านั้นพรุ่งนี้ก็จะรีบกลับเมืองแล้วสาธุ ขออย่าให้มีใครจับได้ ขอให้พระอาทิตย์ขึ้นไวๆด้วยเถิด
ท่านผู้ชมครับในขณะนั้นเอง มีหัวขโมยตัวหนึ่งครับย่องเข้ามาในตำหนักของราณี
กูบอกแล้วไงหลานกูอยากได้อะไรต้องได้สิ่งนั้นกูขอแล้วกันทองเนี่ย หยุดได้หัวขโมยมึงจะไปไหนช้า
เป็นใครกัน เข้ามาที่นี่ได้ยังไง
ข้าในนามขุนโจรกฤษณะ
พูดจอกฤษณะ
ข้ามาช่วยเจ้า
ฉันจะบอกอะไรให้นะ เธอปรากฏกายอยู่ตรงนี้ต่อหน้าฉันแต่หีบทองแล้วหายไป เธอเป็นคนเอาไปใช่ไหม
ผมไม่ใช่หัวขโมย แต่คนที่มันขโมยของคุณไปมันวิ่งไปนู่นแล้ว
ปากแข็ง
ถ้ามัวแต่เถียงกัน
เมื่อสักครู่นี้ก็พูดอยู่ว่าตัวเองนั้นเป็นโจร แล้วทำไมจะปฏิเสธล่ะคะเอาทองฉันคืนมาเดี๋ยวนี้
ก็ผมไม่ได้เอา จะมาช่วยคุณแท้ๆมัวแต่เถียงกันคนขโมยมันวิ่งไปนู่นไม่มีวันได้ทองคืนแน่
ฉันบอกให้เอาไป เขาบอกคนดีย่อมแก้ไขคนอะไรชอบแก้ตัวก็คือคนอย่างท่านขุนโจรกฤษณะจะคืนหรือไม่คืน
จะคืนได้ยังไงในเมื่อผมไม่ได้เอาไป
ไอ้ผู้ร้ายปากแข็งดูสิตบสักทีนะ จะพูดได้ไหม
จูบ
โอ๊ยไม่โดนจ้ะจะฟ้องทำไม เนาะ
อะไร
อะไร
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ยื้อให้มันมาดมันแมนหน่อยดิ
แล้วมาหอมได้ไงเรา
ก็ลองหอมดู
เฮ้ย ไอ้บ้า
ไอ้นี่ท่าทางแปลกๆไม่เหมือนผู้ชายสักนิด
ท่านผู้ชมครับราณีโดนขุนโจรกฤษณะจูบเข้าไปแล้ว แหมแม่ รู้สึกว่า
ชื่นใจ
ซึ้งอกซึ้งใจองค์อัศนัยแล้วครับ
ชื่นใจ
องค์อัศนัยกับองค์ราณีครับ มาเจอกันในค่ำคืนนี้
ยัง
จะรีบไปไหนแล้วเนยธนูเอ๊ะดูสิดูแก้มแดง ตายแสงจันทร์อันแจ่มแจ้งดูแก้มเจ้าแดง แจ๊กแย่ มองหน้าธนูพระยืนดูถนัดก็ละอะไรมาเข้าไปกัดแก้มของแก
มัวแต่อารมณ์ดีอยู่ได้พี่ค่ะ
มีอะไรนายธนู
รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วพี่ค่ะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นนายธนู
รู้หรือไม่พี่ค่ะว่าตอนนี้บ้านเมืองของเราท่านน่ะละหลวมเวรยามเฝ้ากันไม่ดีตอนเนี้ยมีโจรขโมยหีบทองไปพี่ค่ะ
มีโจรขโมยหีบทองไปเหรอ
ก็ใช่นะสิและอีกอย่างเลยนะสำคัญที่สุดขโมยทองมาไม่เท่าไหร่หรอก มันหอมแก้มด้วยอ่ะ
มันหอมแก้มนายธนูด้วยแม่ไอ้ขุนโจรคนนี้มันร้ายกาจมันหอมแก้มนายธนูแต่นายธนูรู้ไหมขุนโจรกฤษณะหอมแก้มนายธนูแต่มันดันมาเส้นใจที่ฉันอัศนัยคนนี้
ยังไงวะงง
มันแปลกไหมนายธนู
ไม่เล่นนะพระเจ้าค่ะ
ไม่เล่นก็กลับเมืองไหมล่ะ
อยากกลับมากแล้ว
คิดถึงเสร็จพ่อเสร็จแม่แล้วสิ
คิดถึงมากเลยค่ะ
หนีมาเพราะอะไรอ่ะ
ก็ไม่อยากแต่งงานอ่ะ
ไม่อยากแต่งงานงั้นแสดงเจ้าเป็นผู้หญิงสินะ
ก็เป็นผู้หญิง
และ
เป็นผู้ชายจริงๆพะยะค่ะ
ผู้ชายนะงั้นฝากไปบอกเสร็จพ่อเสร็จแม่ณแผ่นดินศรีรัตนาอีกไม่ช้าไม่นานข้าอาสนัยจะไปกราบบาทของทั้งสองท่าน
ให้กลับแล้ว
กลับได้เลย
ทูลลาพะยะค่ะ
องค์อัศนัยจึงรู้ว่า
ราณี
เป็นราณีครับปลอมตัวมา สร้างความเสียใจให้อัศนัย
บอกพี่ดีๆก็ได้ ไม่ต้องทำแบบนี้หรอก เพิ่งจะรู้เช่น เห็นได้ชัดใจ นุชนาถราณี โอแม่พุ่มพวงเจ้าหลวงพี่ทั้งที่นี้ รักแน่ ลับแลว่าลึก บันทึกเรื่องใจ เธอลึกกว่าเมือง ลับแล
เสียใจครับอัศนัย คนยงถูกลวงเยี่ยงทารก
พี่ไม่ตำหนิเจ้าหรอกราณี แต่พี่จะเข้าใจเจ้าด้วยซ้ำว่าไม่มีใครอยู่กับไอ้ชายพิกลคนพิการเช่นพี่ได้หรอก แต่เจ้ารู้ไหม บนโลกใบนี้ทำไมต้องมีคนรวย ทำไมต้องมีคนจน ทำไมต้องมีคนงาม และคนไม่งาม เพราะวัฏจักรของมนุษย์เรามันเลือกเกิดกันไม่ได้ไงราณี ถ้าพี่เลือกเกิดได้ พี่จะเลือกเกิดให้มีทรัพย์สมบัติ มีรูปสมบัติเหมือนคนทั่วๆไป ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็อยากอยู่ใกล้ ไม่เกิดมาเป็นง่อยเปียเสียขา จนเจ้าต้องมาหนีพี่ไปหรอก ถ้าวันนั้นราณีบอกพี่ว่าราณีไม่แต่งงาน พี่คงจะเสียใจน้อยกว่านี้ เพราะราณีดันมาบอกว่าหญิงที่พี่รักที่สุดในชีวิต ฆ่าตัวตายเพราะพี่อัศนัย มันจะเป็นตราบาปติดตัวพี่ไปมากน้อยสักเท่าไหร่เจ้ารู้ไหม
เสด็จพี่เพคะ ความผิดของหม่อมฉันครั้งนี้ มิสามารถหาอะไรมาทดแทนได้ ถ้าเป็นบุคคลอื่น เจ้าพี่อาจจะสั่งประหารชีวิตไปแล้วก็ได้ แต่เสด็จพี่ไม่ดุไม่ด่า ไม่ว่าหม่อมฉันไหนสักคำมีแต่คำพูดที่สอนให้ราณีคนนี้ รู้จักในคุณค่าของคน อย่าด้อยค่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ตอนนี้หม่อมฉันราณีรู้แล้วเพคะ ว่าจิตใจของพระองค์ท่านอัศนัยนั้นประเสริฐแค่ไหน เอาละเพคะเสด็จพี่ หม่อมฉันราณีขอทำเพื่อบ้านเมือง ขอทำเพื่อเสด็จพ่อและเสด็จแม่ หม่อมฉันราณี จะยอมแต่งงานกับเจ้าพี่อัศนัยก็ได้เพคะ
เงียบ แวบ แวบ
พูดจริงเหรอ
เฮ้
จริงเพคะ
พูดจริงใช่ไหม
จริง
ราณีพูดจริงเหรอใช่ยา
ชัยนาทอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิรถติด อ้าวค้างไปแล้ว
เป็นอะไรอ่ะ
โอ้องค์หญิงราณีพระเจ้าค่ะ
ฮะ
ฝึกไว้ไหมเดี๋ยวก็หม่อมเป็นครูฝึกให้องค์หญิงช่วยองค์อัศนัยก่อนพระเจ้าค่ะ เอาขาลง เอาขาลงเอาขาอะไร
เร็วเมื่อย
ไม่เขาเป็นง่อย เป็นง่อยแล้วถ้าเกิดว่าวันนี้มันไม่เอาลงไม่ได้เพราะว่าเป็นง่อยแล้วมันใช่มัน
อ๋อ
องค์หญิง
ต้องช่วยต้องทำไง
ต้องช่วยเราต้องเริ่มจากเอางี้เดี๋ยวองค์หญิงไปเรียนในคลาสกับเก้ากระหม่อมจะสอนตอนเช้า
มึงไปคุยกันข้างหลังไป
เอาขาลงไม่เอาขาลงเอาลงหนึ่ง หนึ่งสองสามเฮ้ย แขนด้วยดึงแขนลงด้วย ดึงแขนหนึ่งสองสาม ว้าว ว้าย ตายตายและตายตายตายพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
ทำไม
ก็กระหม่อมว่า ถ้าเกิดเรื่องนี้จะมีคนผิดต้องมีคนโดนลงโทษพระเจ้าค่ะ
ใครผิดอ่ะ
จับแม่คนนั้นไปประหารชีวิตที
เขากำลังสนุกกับลิเก
เอาเหรอ
งั้นรักกันนะ รักเนอะ วันนี้ไม่เกี่ยวเพลงเดิมและเกี่ยวเพลงใหม่ปรบมือหน่อยได้ไหมครับ
ขอเสียงปรบมือสักนิดครับท่านผู้ชมที่รัก
เอากรี๊ดมาหน่อยแล้ว โอเค
วันนี้น้องเน็ตเกี้ยวในผลงานเพลงใหม่ โอ้โหลำด้วย
ปา ทองปา
ขยันลำด้วยเจ้าฉันโอ้โหโอ้โห
รำเก่ง
แม่หญิงที่อยู่กับบ้านเห็นงานบ่ทางบ่ได้
เชิญเชิญ
ทำข้าวตักน้ำปันได้
ตามข้าวตักน้ำกัน
ลูกแรงกายร้องใจก็สิหา ลูกแรงกายร้องใจก็สิหา แม่นางคงเอ่ย
อะไรวะ
สามเชยแม่งามระหง วงแขนไม่กลีกระดงงามเป็นวง โชดโชย
เจ้าคุณตกลงติดไหน
แม่นางคงเอ
เชื่อ
่ย
เชื่อ
สามเชยแม่งามระหง วงแขนที่กลีบกระดงงามเป็นวง โชดโชย
เฉย เฮ้ เจ้าคุณรับตลก เฮ้ ฟาดเอ่ยฟาดข้าว รับรางวัลครับ ขอบพระคุณครับพี่เฮ้
ขอบคุณครับ
พอเห็นรางวัลแล้วขาดีทันที